เหียนอีเหียนบ้าปะวะ แล้วเดี๋ยวมันจะอีเหียนอีเหียนมันก็เป็นบ้าแล้วนะป้าอีเหียนอีเหียน ก็บอกอีอิ๋วอีอ้ออีอีอิ๋วอีเหียนอีเหียน
เหียใครใครชื่อเหียนนะ
เยี่ยมเลยอีเหียนเดี๋ยวนี้พี่บอกพี่ไปตรงนี้
ฮะ ใครใครใครชื่อเหียน
ตั้งตั้งเนี่ย แล้วสมจิตมันบอกแล้วจะพูดอีเหียนจำได้เว้ยไอ้สามอีเหียนอีเหียนเจ้าก็แลนมาดิเจ้าก็สมจิตเจ้าก็ฟังคนพูดมั่งมานะไม่ต้องฟังกูนะ
<laughs>
สมจิตมาดิ บอกให้กูพูดกันอันนึงกูได้ยินอยู่ว่าเนี่ยสมจิตอ่ะมีอะไรนะพี่พี่ก็แค่แค่ช้ามันกูก็พูดไปเลยกูไปไม่ทันเขา
เออ
อันนี้อีเหียนอีเหียนเอากูจะไปล็อกกูล็อกอีเหียน ตายกูกูก็ไม่งั้นไปหรอ
ต้องต้องให้เรียกอะไร
สมจิตก็พอ
สมจิตก็พอ
ตอนแรกเลยบอกตาเหอะเบิร์ด
อ๋อ
พูดกับคนในเมืองพูดภาษา
อ่า
ภาษาไทย ภาษากลางอ่ะ
อ่า
อย่าพูดว่าละอีสานไม่ได้ เอาเรียกเฮียนดีกว่าเอาแล้วไหมเออให้เรียกชื่อเฮียนอย่าชื่อชื่อจินสมจิตไม่ลอกกันเลยเฮียนเอาเฮียนก่อน
เรียกเฮียน เหียนนี่แปลว่าอะไร
นี่มันแปลให้อีกนะ แต่ตามึงสมปกูเลยนะชื่อกูเรียกอ่ะเออ
<laughs>
เฮียเรียกเฮียนอันนั้นให้เรียกคุณเล็ก
อ่า คุณเล็ก
เขาทำงานด้วยกันอันนี้ให้เฮียนอันนั้นเล็ก
อ๋อ
ยาหญิงเฮียนนะ
อ๋อ
ห้ามเรียกไปเต็มยศแล้วตัวเองไม่พูดฟังของมันใครไหมหนึ่งสองนี่ มีมีมีอย่าไปแซวกับเจ้ามีอะไรมั่งพูดมาอิ๋วฟังนะ
อ่า
อยากฟังเพลงอะไรนะเหียนจะร้องให้ฟัง
อ๋อ
นักเลงนี่มันเป็นกวนตีน อิ๋วอยากฟังเพลงอะไร อยากฟังนกอะไรนะ นกตุ๊กตุ๊ก
รถตุ๊กตุ๊ก
ร้องพร้อมกันนะ อิ๋วร้องไง
เอาอยู่ร้องเร็ว
รถตุ๊กตุ๊ก
เอาเร็ว
บรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาจ้ากระตุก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 เฮ้ย เอาที่นี่เอารถตุ๊กตุ๊กเอาเสร็จแล้วเรื่องอะไรอีก ไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างท่าไก่ย่างไงวะ ไก่ย่างเงี้ย บอกท่าก่อนดิรู้จักท่าไหม พี่ท่าไก่ย่างไงไก่ย่างไงไก่ย่างถูกเผาเจ้าจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเฮ้ยอกุศลธรรมา
โอ้ย
ไอ้แค่นี้จบก่อนแล้วก็เพลงหมอลำเพลงอะไรน้ำตาเมสอุนี่ให้พี่ให้แม่ร้อง น้ำตาเมสอุร้องเป็นไหม ไม่เป็น น้องอาร์ม น้องปาล์มอยากจะฟังเพลงอะไรเงี้ย อันนี้ชื่ออะไรนะ น้องฝนอันนี้ชื่ออะไร อิ๋วให้นางเหียนร้องเพลงอะไรให้ฟังน้องฝนหรือฟังเพลงอะไร
เพลงที่กำลังดังตอนเนี้ยเพลงอะไรลูก
เพลงที่ดัง
ที่ดังตอนเนี้ยกำลังดังเลยเนี่ย
น้องอิวบอกไก่ย่างเอาตุ๊กตุ๊ก
เพลงอะไรอิ๋ว เพลงอะไรลูก
เสือเพนดิเสือเพน เสือเพน
ส่งยังแบดเหรอ
ร้องไม่เป็น ยังแบดนะร้องไม่ได้
ลองแล้ว
แบดยังบอยนะ เอาตุ๊กตุ๊กเอาไก่ย่างแล้วเอา หมอลำดิ
เอาหมดเราก็ได้
เพลงอะไรก็ไม่รู้
อ่า
มันจะในงานแต่งไงร้องไม่ได้น้องอิวร้องได้ไหมในการแต่งน้องอ๋อมก็ไม่ได้เพลงอะไรนะเมื่อกี้เพลงอะไรนะ
ฝนฝนบอกให้ร้องเพลงของแท้ดิของแท้
เอาเพลงของแท้ดิ
ที่ไหนที่นะ
เป็นเพลงของแท้
ของแท้ร้องว่าไงคุณต้นมา
โอ้โห
ไม่มีหรอกเพลงของแท้
โอมี
ก็มันร้องยังไงของแท้สิบห้า
อ่ะร้องสิ
เพลงของใคร
ฝนร้องนี่ฝนร้องให้คุณคุณคุณสมจิตฟัง
เออยังยังไม่เข้าใจเพลงของใครอ่ะ
ฮะ
ของแท้
ร้องให้ฟังก่อน
เออ
ของแท้แท้วะอะไร
แทวา ขึ้นต้นว่า น้องเจ้าเราไอ้คนร้องเลยน้องเล็กต้องร้องเป็นอย่างเงี้ยเรา ของแท้ร้องยังไงวะเอ้าฟังนี่
ฝนร้องอ่ะ
เนี่ยของแท้แท้วะกูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแท้มึงโดนตีนถีบหน้ากูแน่ๆ
อ๋อกูติดแท้กูติดแท้มึงต้องโดนของตีกูแน่ๆกูติดแท้กูติดแท้มึงต้องโดนของจริง
กูถีบแท้กูถีบแท้มึงโดนตีน
แปลว่า
แน่ๆกูติดแท้
กูแน่
แปลว่าเคยฟังนะเนี่ยแปลว่าเคยฟังใช่ไหมเคยฟังไหมเนี่ย
อะไรอีก
แปลว่าเคยฟัง
ร้องร้องร้องได้กี่ท่อน
พอร้องได้เนี่ยนะ
กูติดแท้กูติดแท้มึงต้องโดนต้นตีนกูจริงกูติดแท้กูติดแท้
เออ
แล้วอะไรอีกผมร้องมาเลย
พี่เบิ้ล
อันนี้เพลงของ
ของใคร
ของใครนะลงเลยนะ
ไม่รู้
เรบัม อยู่เมืองนอก
ไก่ไก่
ไม่ใช่
อิ๋วรู้จักไหมเพลงสตริงอ่ะมีอะไรมั่ง
น้องโย น้อง น้องโยว่าไก่ไก่เมื่อกี้
เอานี่
เอาเพลงไก่ไก่สิไก่ไก่อยู่บอก
อิ๋วต้องร้องดิให้อิ๋วร้องที่ไกล
อ่ะอยู่ร้องดิไก่ไก่
ไกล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 เด้อ
อ่าฮะ
ไก่หรือไก่ อิ๋วร้องอิ๋วตรงนี้ต้องอิ๋วร้อง
ฝนฝนร้องเลยฝน
อิ๋วร้องให้ฟัง น้องไม่เป็น
ฝนร้องเลยฝนร้องเลย
พี่มานาร้องไก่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 ใช่ไหม
อันนั้นแหละถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
แล้วอะไรอีกอ่ะ
ไม่รู้
ฝนต้องร้องช่วยกันฝนร้องได้
มาลองกองแกง
โอ้โห
เออ
มาลองกองกัน
อิ๋วไล่เพลงอะไรพี่มารีได้เพลงอะไร
แม่
เพลงอะไร
เพลงอะไรที่เพราะๆ
อิ๋วร้องไม่ได้สักเพลง
เออ
มันก็เป็นแบบเราไม่เรียนอยู่ปไหนไม่ต้องเรียน
ไม่เฮียนเอาเพลงสวัสดีครับดิ
ร้องยังไง
หนูร้องให้ฟังไม่เฮียนเต้นได้ไหมล่ะ
ได้อ่ะจะร้อง คุณร้อง
สวัสดีครับ เรียกผมว่าอีจับตรงนั้นมีอ้าวเอาไปเต้นนะ
มาเร็วเร็วเร็ว นะคะเอาร้องเลย จะมี
สวัสดีครับ เรียกผมว่าอีจับตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆ
เออ
มีแต่คนเฟี้ยวๆ มีแต่คนจับจับ
จับจับ
แล้วพี่จะทำไมดีครับถ้าผมมันเลี้ยงอีลาฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่
จับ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  ยีราฟ
ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จั
เอ
บ
อเป็นไง
จับของแท้ จับของแท้จับตัวปลอมมาเลยจับของแท้
เออ
จับของแท้ จับของแท้ จับตัวจริงมาเลยจับของแท้
เก่งนะสมจิตเนี่ยเป็นหางเครื่อง
ไม่มุงมิงงูงิงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งทางแกง
เออ เห็นไหมร้องเพลง
เพลงที่ถือว่าเขาจะไปโรงเรียนเขาร้องแบบยังไงบ้าง
หนูเต้นเป็นนะแพจับของแท้อะ
เออหนูต้นเป็นไหมเห็นไหม
เพลง เพลงกอไก่ขอคนพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อ ฝนฝน
กอไก่ฮอนคุกไม่มีหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มา ฝนใหญ่ ฝน กระโปรงนักเรียนเหรอตัวมานะเนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
ฮะ
กระโปรงนักเรียนสีน้ำเงินน่ะ
เออ
ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรภาษาไทยก็เป็นน้ำเงิน
ภาษาไทย
เจ้าเลยต้องเพิ่มเสียงอยู่ ไก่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 
กัน
ยีราฟ
เอาฝนเต้นด้วยดิเขาเขาจะได้มีเพื่อนไงลูก
ไม่ใช่เพลงอะไรว่าช้างช้างช้างเลย
เออ
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ่าแม่
ช้างมันจะโตไม่เบาจมูกยาวๆหน่อยเถามัน
ช้างมันจะโต เรียกว่างวง
มีเขี้ยวได้งวงจะว่างา
เรียกว่างางา
มีหูมีตา
มีหูมีตาหางยาว
ตาหางยาว
มีความสุขนะวันนี้
จิงโจ้อะไรวะที่วันนั้นน้องอิ๋วยังร้องได้แล้วทำไมไม่ร้องวะอิ๋ว
โจ้
ตุ๊กตุ๊กบัน ดูตุ๊กตุ๊กช่วยกันบ้านพี่เล็กสเต็ปออกได้ไหม
อันนี้ช่วยร้องเพลงรถตุ๊กตุ๊ก
เอา เอาร้องนี่หนึ่งสาม
รถตุ๊กตุ๊ก
ดูบอกท่าก่อนดีว่าเป็นยังไง อย่างเงี้ยตุ๊กตุ๊กไง
ตุ๊กตุ๊กนี้
อย่างเงี้ยอ่ะเอาร้องหนึ่งสามอิ๋วประกอบ
เออ
ลุกตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
บรรทุกท่ารถขึ้นสะพานรถลงสะพาน
บรรทุกถ่าน สะพาน บอกเลย
รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้างกระตุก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 
เอาดูแล้วครับ เดี๋ยวลูกเยอะเนี่ยเอารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพาน ตุ๊กตุ๊กอย่างนี้ไง ทางหน้าหรือว่าซ้ายแบบนี้ซ้ายคนเดียวอ่ะ แล้วไม่ต้องงอแขนอ่ะ
นี้
รถตุ๊ก แขนเขาอย่างเงี้ยแขนตรงแบบนี้ไง รถตุ๊กตุ๊ก มือน่ะทำให้ดูก่อน
บ้าน
อย่างเงี้ย รถตุ๊กตุ๊ก
บรรทุกถ่านรถขึ้นสะพาน
บรรทุกถ่าน ขึ้นไปอย่างเงี้ยอ๋อน้องมึงก็ทำให้กูเบิ่งก่อนกูเห็นบ่เป็น
เออ ฝนก็เต้นให้เขาดูสิลูก
ถ้าตุ๊กตุ๊กยี่สิบสองเนี่ย
เออ
อ่ะรถตุ๊กเอาเร็ว
เนื้อ คอยสิเบิ่งซื้อคอยสิเฮ็ดตาม
เออ
น้องอิ๋วเฮ็ดเจ้าซื้อฝนนะ
เอาก็เต้นด้วยกันสิ
จะชื่อฝนชื่อฝน
ไม่ได้ไม่ได้คนจะออกไม่ได้เพราะเจ้าเฮ็ดตุ๊กตุ๊กมาเป็น
เอา
สเต็ปที่ไหนสิบเจ็ดถ้ามาตุ๊กตุ๊กจะสิดูแล้วก็ยันสิดูแล้วก็
เอาไปยืนนู่นเลยไปยืนเต้นด้วยกันเลยไป
เออ
ฝนฝนต้องเต้นให้เขา
อ่าไป
ไม่เอาอะไม่เอา
ดูก่อน
ไปไปไปข้างใน
เร็ว
ไม่เอาอะ
งั้นหยุดนะ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานเอารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 
เออ
โอเคเอารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกรถขึ้นสะพานแล้วกูจะเลี้ยวยังไง รถอีตรงนี้ว่าแต่รถ
โอ้น้ำลายออก
ตุ๊กเขาไม่ต้องเลี้ยวก่อนนะ
ถ้ารถตกหลุมอ่ะ
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน
รถตกหลุม
ถ้าถ่านขึ้นอย่างนี้ว่าถ่านอยู่เฉยๆถึงยกขึ้นก่อนรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน
ถ่านอยู่ขึ้น
รถขึ้นขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานเนี่ย
รถลง ลงยัง
ทำไม่เป็นเลย
ขึ้นขึ้นเราไม่ลงเหรอ่ะ
ทำไม่เป็นเลยเนี่ยแล้วลากเหรอ เงี้ย
รถตุ๊กตุ๊ก
หมุดตรงนะ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 เนี่ยกูเห็นที่ตรงนี้มันสอนเลย เอารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกตุ๊กอย่างนี้รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านขึ้นเหรอถ่านลูก
ถ่านต้องอยู่นิ่งๆก่อนแล้วค่อยขึ้น
เนาะรถตุ๊กตุ๊กมือตรงนะ
ลงตรงก่อน
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นไปอย่างเงี้ย รถลงสะพาน
อันนี้ลูกสเต็ป
ก็สอนเอออ่ะสอนก็ออกไปยืนสอนข้างนอกเลยไหม สอนน้องอิ๋วพูดบอกเลยอ่ะยี่สิบเอ็ด
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มออมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ